สวัสดีครับ สวัสดี ยามสายนะครับ วันนี้ ก็ สวัสดีทุกๆท่านนะครับ วันนี้มาตัดต้นกล้วยคนเดียวนะครับผม เพราะว่าช่วงนี้ก็ อากาศร้อนนะครับผม อากาศร้อน นะครับ ยังไม่เสร็จเลยนะครับเหลืออีก หลายแบกอยู่นะครับ เพราะว่าช่วงนี้อากาศร้อนนะครับน้องช้างของเราก็ ต้องการ อาหารที่ แก้กระหายร้อนนะครับแก้กระหายร้อนอย่างเช่นต้นกล้วยนะครับผม อย่างเช่นต้นกล้วย ผมจะพามาชมนะครับ มาคนเดียวนะครับผมมาคนเดียว เพราะว่า ทีมงาน เขาไม่มานะครับผม ผมก็เลยมาคนเดียวนะครับมาคนเดียวก็ตัดได้นะครับ ผมก็อยากให้น้องช้างของผมได้ กินนะครับ นี่นะครับผม ก็ เกือบจะเต็มรถแล้วนะครับผม พักเหนื่อยก่อนนะครับแล้วก็มาถ่ายคลิปนะครับ นี่แหละครับผมคะแนนที่ท่านผู้ชมให้มานะครับ ผมก็นำมาตัด นำมาเติมน้ำมันรถวันนี้นะครับวันนี้ก็เติมน้ำมันรถไปเต็มถังนะครับ แดดร้อนด้วยนะครับผมมาคนเดียว ร้อนมากเลยนะครับผม เติมน้ำมันรถเต็มถังเพื่อจะมาตัดหญ้านะครับมาตัด ต้นกล้วยนะครับผม ไว้ใช้ ในการหาอาหารเลี้ยงช้างนะครับ ทุกคะแนนทุกคะแนนที่ท่าน ช่วยอุดหนุนผลไม้ของเรานะครับหรือ ก็จะ มาใช้จ่ายอย่างมีประโยชน์เลยนะครับผม มาใช้จ่าย อย่างมีประโยชน์นะครับ ท่านผู้ชมออกคะแนนนะครับแต่ว่าผมออกแรงนะครับผม ก็เหมือน ท่านผู้ชมช่วย นะครับ ช่วยดูแลน้องช้างไปกับผมนะครับเป็นส่วนหนึ่งนะครับในการเลี้ยงดูน้องช้างในยามวิกาลแบบนี้นะครับในยาม ลำบากในยาม ที่ต้องการความช่วยเหลือนะครับ ผมไม่มีทุนนะครับ มีแต่แรงกายแรงใจนะครับผมตอนนี้นะครับผมมีแต่แรงกายแรงใจนะครับ ก็ ทุกท่านนะครับ ออกทุนออกคะแนนนะครับ ผมก็ออกแรงออกแรงออกใจนะครับ ออกกำลังกายออกกำลังใจนะครับ เพื่อ นำ หาอาหารให้น้องช้างของเราได้กินนะครับผม ก็ไม่มีอะไรนะครับผมนอกจากคำว่าขอบคุณนะครับขอบคุณทุกๆกำลังใจทุกๆคะแนนทุกๆคอมเมนต์ทุกๆการดูนะครับในชมคลิปของวิถีคนเลี้ยงช้างไทยแลนด์นะครับ ผม ขอบคุณมากๆนะครับผมถึงผมจะเหนื่อย เท่าไหร่ผมก็สู้นะครับผม สู้เพื่อน้องช้างของเรา นะครับให้เขาได้มีชีวิตที่ดี นะครับให้อยู่กับคนไทยของเราไปยาวนานนะครับผม วันนี้นะครับมาคนเดียวนะครับ มาคนเดียวแต่ก็เต็มที่นะครับ มาคนเดียวเราก็ต้องทำไปเรื่อยๆนะครับผม เหนื่อยเราก็พัก นะครับ ก็จะสายหน่อยนะครับผมก็สายหน่อยน้องช้างของเรา ก็สายหน่อยวันนี้นะครับ ขอบคุณนะครับผมขอบคุณทุกกำลังใจทุกๆคอมเมนต์นะครับที่ส่ง ให้ อุดหนุนคะแนน ให้กับ พวกผมนะครับผมก็จะได้มีทุนในการดำรงชีวิตต่อไปนะครับผม ขอรบกวนนะครับ ในช่วงยามวิกาลแบบนี้นะครับผมไม่มีที่พึ่งไหนเลยนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับ คนไทยไม่ทิ้งกันนะครับคนไทยใจดีมากเลยนะครับผมมีน้ำใจมากเลยนะครับ เดี๋ยวผมขอตัวนะครับผมขอตัวไป ยกต้นกล้วยที่เหลือขึ้นรถนะครับ แล้วก็ รีบกลับเอาไปให้น้องช้างของเราได้กินนะครับ เราชมคลิปต่อไปอีกนะครับ